สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารวมซิมนะครับที่เป็นเน็ต Unlimit นะครับของทั้ง สี่ ค่ายนะครับ ซึ่งมีทั้ง AIS dtac ทรู รวมไปถึง ที โอ ที นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นเน็ต Unlimit เนี่ยที่ขายกันในโลกออนไลน์กันเนี่ยเฉพาะของทาง ทรู นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมีการสูงขึ้นนะครับทำให้หลายๆค่ายนะครับ ต้องบอกว่าทุกค่ายเลยดีกว่านะครับ ออกเจ้าตัว SIM Net Unlimit ตรงนี้ออกมานะครับ ซึ่งแพ็กเกจเนี่ยก็จะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ กันที่ค่ายแรกก่อนนะครับ ค่าย AIS นะครับ เขาใช้ซิมที่ชื่อว่าซิมมาราธอนนะครับ ซึ่งจะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ด้วยความเร็วเนี่ย สิบ เมกะบิต per sec นะครับผมนะ แล้วก็สามารถเนี่ยใช้งานได้ทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ คือต้องบอกตรงนะครับ ซิมเน็ต อันลิมิต ที่ผมเอามาณวันนี้เนี่ยก็คือคุณต้องจ่ายครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่มีรายเดือนอีกต่อไป ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ส่วนเกินนะครับ ทีนี้เนี่ยส่วนเกินก็จะเกิดจากการที่โทรออกไปนอกเครือข่ายนะครับ เพราะว่าซิมพวกนี้เนี่ยจะมีให้โทรฟรีภายในเครือข่ายนะครับ แต่ละค่ายเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น AIS นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถโทรในเครือข่าย AIS ได้นะครับ ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะคิดเงินคุณอยู่ที่นาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ แต่ว่ายังไม่รวมแวตนะครับ ถ้ารวมแวตแล้วก็เป็นนาทีละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดโทรนอกเครือข่ายนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจแล้วก็จะเสียตังค์ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับ เป็นนาทีละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทเหมือนกันนะครับ โดยนะครับทาง AIS ตัวตัวซิมมาราธอนตัวนี้เนี่ยทาง AIS เนี่ยเขาขายเองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ก็ขายออนไลน์แล้วก็ให้คุณซื้อออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะ Verify ตัวตนผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว i เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็รวมถึงลิงก์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของค่าย dtac กันบ้างนะครับ ค่าย dtac เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าซิมคงกระพันนะครับ ก็เป็นเน็ต สิบ เมก ไม่ลดสปีดเหมือนกันนะครับ เป็นเน็ตไม่อั้นเหมือนกัน สามารถที่จะใช้งานได้นาน สิบสอง เดือนเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นซิมที่คุณซื้อแล้วเนี่ยสามารถที่จะจ่ายครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเขามีให้โทรภายในเครือข่าย dtac เนี่ยได้ฟรีนะครับ ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือนาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ รวมแวตก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ โทรนอกเครือข่ายเนี่ยก็คิดตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ก็คือนาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ โดยเจ้าตัว ซิม dtac ตัวนี้นะครับ คุณสามารถที่จะซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเจ้าตัวซิมคงกระพันตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของมีแบบ หก เดือนแล้วก็ สาม เดือนด้วยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะถูกลงนะครับ แต่ว่า หารเฉลี่ยรายเดือนแล้วเนี่ยก็จะออกมาแพงกว่าที่คุณซื้อแบบ สิบสอง เดือนนะครับนั่นเองนะตรงนี้ก็ใครถ้าเกิดอยากจะซื้อนะครับก็ลองไปหาช่องทางออนไลน์อยู่ต้องบอกว่าซิมตัวนี้ซิมของ dtac ตัวนี้ไม่มีขายที่ศูนย์บริการนะครับคุณอาจจะต้องไปดูที่ช่องทางออนไลน์นะครับอ่ะทีนี้มาดูค่ายต่อไปนะครับ ก็คือค่าย ทรู นะครับค่าย ทรู เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าซิมเทพธอร์นะครับซิมเทพธอร์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นซิมที่มี speed นะครับอยู่ที่ สิบ เมกะบิตไม่อั้นเหมือนกันนะครับไม่อั้น Data นะครับแล้วก็ไม่ลดความเร็วนะครับสามารถใช้ได้นาน สิบสอง เดือนนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับค่ายอื่นๆนะครับทีนี้เนี่ยของ True เนี่ยก็คือสามารถโทรได้โทรในเครือข่ายเนี่ยได้ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับแล้วก็นาทีถัดไปเนี่ยก็คือนาทีละหนึ่งบาทนะครับโทรนอกเครือข่ายเนี่ยก็อยู่ที่นาทีละหนึ่งบาทเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าซิมเทพธอร์ตัวนี้นะครับจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาจะให้ Wi-Fi at True Wi-Fi มาให้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับแพ็กเกจตัวนี้ได้เนี่ยทั้งหมดหนึ่งปีด้วยเหมือนกันนะครับก็คืออายุซิมเนี่ยหนึ่งปีคุณก็จะได้เจ้าตัว at True Wi-Fi ตัวนี้มาหนึ่งปีด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับคุณยังได้ในส่วนของ True ไอ ดี นะครับก็คือเป็นแพ็กเกจที่เอาไว้ดูอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยสำหรับ แปดสิบห้า ช่องนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะดูผ่านเจ้าตัวเว็บไซต์หรือว่าตัวตัวแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ได้เลยนะครับตรงนี้ มาในส่วนของอีกค่ายหนึ่งนะครับก็คือ ที โอ ที SIM for Work นะครับ ที โอ ที SIM for Work เนี่ยผมเคยอธิบายไว้แล้วเหมือนกันนะครับในด้านข้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว i เอาไว้ให้นะครับที่ด้านข้างตัวนี้นะครับ SIM ที โอ ที for Work ตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าค่ายอื่นนะครับค่ายอื่นเนี่ยจะ limit อยู่ที่ สิบ เมกะบิต per sec นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยได้เน็ตแบบ Unlimit แล้วก็ไม่ลด speed ไม่มี limit speed ด้วยอะเป็นสามารถที่จะใช้ได้เนี่ยทั้งหมด หนึ่ง ปีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ที โอ ที ไม่มีโทรฟรีนะครับจะมีค่าใช้จ่ายค่าโทรนะครับผมนะจะอยู่ที่ วินาทีละหนึ่งสตางค์นะครับโดยแต่ว่า ที โอ ที เนี่ยเนื่องจากว่าเขาใช้เครือข่ายเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่ง และก็ สองพันสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยแนะนำให้คุณเช็คกับรุ่นมือถือก่อนนะครับว่ารุ่นมือถือของคุณเนี่ยรับคลื่นสัญญาณ สองพันหนึ่ง และ สองพันสาม หรือเปล่านะครับซึ่งสามารถที่จะเช็คผ่านทางเว็บไซต์ของ ที โอ ที ได้นะครับมันจะมีตัวถ้าเกิดคุณเข้า ที โอ ที โมบาย ดอท เน็ต เนี่ยคุณจะเห็นในส่วนของเช็คนะครับว่ารุ่นโทรศัพท์ที่รองรับคลื่น สองพันหนึ่ง และ สองพันสาม นะครับแล้วก็ ที โอ ที SIM ตัวนี้เนี่ยคุณต้องไปซื้อที่ศูนย์บริการ ที โอ ที เท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับตัวตัวนี้ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นแพ็กเกจหลักกับแพ็กเกจเสริมนะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อเนี่ยคุณจะได้ซิมที่เป็นแพ็กเกจหลักก่อนนะครับ ก็คือว่าเป็นซิม ที โอ ที for Work เนี่ยราคาอยู่ที่ หกสิบหก บาท ซึ่ง หกสิบหก บาทตอนนี้คุณสามารถใช้งานได้ สอง เดือนนะครับ เขาให้เหตุผลที่ว่าที่เกิดคุณต้องซื้ออย่างเงี้ยเพราะว่าให้คุณไปทดลองใช้ในพื้นที่ของคุณก่อนนะครับ ว่าเอ้ยพื้นที่ของคุณเนี่ยใช้ซิม ที โอ ที แล้วเนี่ยโอเคไหม เพราะว่า หกสิบหก บาทเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็เฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับ สามารถใช้ในงาน หก เดือนโดยที่เป็นความเร็วแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับ เป็นความเร็ว unlimit อ่ะพูดง่ายๆเป็น unlimit นะครับ ตรงนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า พื้นที่ที่คุณใช้งานนะครับ สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวนี้ได้เนี่ยคุณก็ไปสมัครแพ็กเกจเสริมนะครับ ที่ชื่อว่า ที โอ ที SIM for Work Sharp สาม นะครับ อันนี้เนี่ยค่าบริการจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ระยะเวลาการใช้งานทั้งหมด สิบ เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดซิมตัวนี้นะครับ คุณจะใช้ทั้งสิ้น หนึ่ง ปีเนี่ยก็เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นนะครับ แถมได้ความเร็วเนี่ยไม่อั้นด้วยนะครับ ไม่ลดสปีดด้วยเป็น สี่จี เต็มๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยบ้านอยู่ใกล้เครือข่ายของ ที โอ ที เนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับตรงนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักเล็กน้อยนะครับ สรุปนะครับของทั้ง สี่ ค่ายนะครับ ของทั้ง สี่ ค่ายเนี่ยก็คือเริ่มแต่ AIS นะครับ AIS เนี่ยก็ใช้ชื่อว่า ซิมมาราธอน dtac ก็เป็นซิมคงกระพันนะครับ ทรู ก็เป็นซิมเทพธอร์นะครับ ส่วน ที โอ ที ก็ใช้ชื่อว่า SIM for Work นะครับ ส่วน speed เนี่ย AIS dtac แล้วก็ ทรู เนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เมกนะครับ ส่วน ที โอ ที เนี่ยให้แบบ Unlimit เลยทีเดียว แต่ว่าเท่าที่ ลอง test speed ดูนะครับ ในเขตกรุงเทพก็เฉลี่ยแล้วประมาณอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบ นะครับ โดยประมาณนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนโทรโทรฟรีในเครือข่ายนะครับ AIS เนี่ยจะให้อยู่ที่ครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับ dtac ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ส่วน ทรู เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า สามสิบ หรือ สิบห้า นะครับ แต่ว่าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ที โอ ที เนี่ยไม่มีโทรฟรีในเครือข่ายนะครับ ส่วนเกินนะครับ ถ้าเกิดคุณโทรนอกเครือข่ายนะครับ ทั้ง AIS dtac แล้วก็ ทรู เนี่ยอยู่ที่นาทีละ หนึ่ง บาทนะครับ ส่วน ที โอ ที เนี่ยไม่ว่าคุณจะโทรนอกค่ายหรือในค่ายเนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่วินาทีละ หนึ่ง สตางค์นะครับ แต่ว่า เนื่องจากอย่างที่ผมบอกนะครับ เจ้าตัวซิมตัวนี้เนี่ยเป็นซิมแบบเติมเงินนะครับ แล้วก็เป็นการที่คุณจ่ายครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ คุณก็จะไม่สามารถที่จะโทรนอกเครือข่ายด้วยปริยาย เพราะว่ามันจะไม่มีค่าโทรออกมา มันจะไม่มีเงินสำหรับการโทรออกนะครับ นั่นเองนะ ทีนี้เนี่ยทั้ง สี่ ค่ายนะครับ สามารถที่จะแชร์ hotspot ได้นะครับ แล้วก็ ของทั้ง สี่ ค่ายตรงนี้นะครับ จะไม่มี Wi-Fi ให้ยกเว้นของค่าย True นะครับ ที่มี Wi-Fi ในส่วนของ Wi-Fi มาให้นะครับ ทั้ง สี่ ค่ายเนี่ยสามารถใช้แพ็กเกจตัวนี้ได้ได้ทั้งสิ้นนาน หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่ายกเว้น ที โอ ที นะครับ ซึ่ง ที โอ ที เนี่ยคุณต้องซื้อ ไปใช้งาน สอง เดือนก่อน แล้วหลัง สอง เดือนถ้าเกิดคุณ test แล้วโอเคเนี่ยค่อยมาซื้อแพ็กเกจเสริมอีก เก้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ได้ต่อโปรต่อเนี่ยมันก็คุณก็เสียเงินแค่ หกสิบหก บาทนะครับ แต่ว่าของ สาม ค่ายเนี่ยคุณจะต้องซื้อครั้งเดียวแล้วก็จ่ายทั้งปีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AIS dtac แล้วก็ ทรู เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในพื้นที่ไหนที่คุณใช้ซิมยี่ห้อนั้นเนี่ยโอเคนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับราคานะครับของทาง AIS เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วน dtac เนี่ยที่หาออนไลน์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อาจจะหาได้ถูกกว่านี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจโปรโมชั่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่วน ทรู เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน ที โอ ที เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบหก บาทนะครับ อันนี้คือรวม หนึ่ง ปีนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยหาซื้อได้ช่องทางไหนนะครับ AIS AIS เนี่ยเขาขายเองเลยนะครับ คุณก็สามารถที่จะซื้อผ่านทางเว็บ AIS ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ส่วน dtac หรือก็ ทรู เนี่ยคุณสามารถที่จะซื้อผ่านทางช้อปปิ้งออนไลน์พวก Lazada หรือว่า Shopee หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ แล้วแต่นะครับตรงนี้ ส่วน ที โอ ที นะครับ ที โอ ที ต้องไปซื้อที่ศูนย์บริการ ที โอ ที เท่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยทั้ง สี่ ค่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าหาร สิบสอง มานะครับ หาร สิบสอง มาจะเป็นเฉลี่ยรายเดือนอยู่ที่ค่ายละ AIS เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ dtac ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ทรู ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ส่วน ที โอ ที เนี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าใครเนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยู่ในพื้นที่บริการหรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ย ที โอ ที รองรับนะครับ ที โอ ที เนี่ยเป็นแพ็กเกจอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ เพราะอยู่ที่ เอ่อ แปดสิบเอ็ด บาทเท่านั้น ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว ที โอ ที ตรงนี้นะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ